ทางนี้ทางนี้
ไป
หันมาบอก
ข้าว
หันมาใหม่บอกว่าไงนะ
อยู
ฮาชิหันมาบอกคุณแม่ใหม่ว่าไง
่ นาคุณ
ฮาชิบอกอากงชิจะแปรงฟันละไม่กินนมละ ชิครับ ชิบอกคุณอากงก่อนเร็ว
อากงแปลงคนให้ยัง
อากงอะแปรงฟันแล้วฮาชิจะแปรงฟันหรือยัง
ยัง
เฮ้ยไม่ได้ต้องแปรงเลย
ยัง
แปรงเหอะ
ไม่
ทำไมอะจะฟันผุไม่มีฟันเคี้ยวข้าวนะ
ขนม
ขนมก็ไม่มีเคี้ยวเพราะว่าฟันผุฟันหักโดนแมงกินฟันไปหมดแล้วไม่มีฟันเคี้ยวขนมข้าวแล้วไม่มีแล้วจะแปรงฟันยังครับ
ยัง
เอาไม่เอาจะนอนแล้วแปรงเลย โอเคไหม
ไม่ใช่
อ่ะโอเคก็ไปนอนรอไปเดี๋ยวแปรงฟันให้ไป นอนรอตรงไหน ถือรถไปด้วยอ่ะนอนรอนะอ่ะนอนรอที่นอนรอเดี๋ยวคุณแม่เอาแปรงมาก่อนไป ชี้ ชี้ ชี้ครับนอนรอคุณแม่ 1 2 3 4 5
ห้า
6
หก 7 8 9
เอานอนรอคุณแม่จะแปรงฟันให้แล้วเร็ว เออ